พระเอก เมืองสุพรรณเพื่อนทีมงานพระเอกวิชาญ วิทยาคุณก็เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจเลยครับ คืนนี้นำศิลปินลูกหลาน ทำการแสดงงานไหว้ครูชมรมลพบุรี สองชั่วโมงครับ เสวตฉัตรลูกชู
ร่างกาย ผมจะไม่ เต็มร้อย วิชา น่ะไม่ค่อย สบาย วันนี้ผมมา ด้วยใจ มากราบน้านายที่นี่ วันนี้ผมมา จากสุพรรณ มากราบทุกท่าน แฟนๆอยากจะมาสมัคร เหนียวแน่น มาฝากตัวนับเป็นแฟนคนที่นี่ วิชานั้นมา เพื่อชมรม หัวใจชื่นชม มากราย ชมรมลพบุรี จัดสยิ่งใหญ่ ผมนี้ชื่นใจ เต็มที่ ขอวอนไหว นะท่านผู้ชม ช่วยปรบมือให้ชมรมลพบุรี เดี๋ยวต้องขอออกตัวนิดนึงนะครับ
อ่าฮะ
ผมเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลด้วย ไม่
ป่วยป่วยยังไม่หายดีนะเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ครับ
และงานนี้โอ้โหชมรมลพบุรีจัดซะใหญ่โตเลยขอตินิดนึง
ว่า
หาที่ขี้ยากชิบหายเลย
ก็ห้องน้ำเขามีไม่ใช่เหรอ
ทางโน้นใช่ไหม
ห้องน้ำมีก็ไปที่ห้องน้ำสิ
อ๋อต้องไปห้องน้ำนี่หลังโรงลิเกนางลิเกเยี่ยวกันเหม็นหลังเวทีหมดแล้วนะ
เดี๋ยวขอ
รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
รับรางวัลอะไรแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขาจะน้อยใจนะ
และคืนนี้คืนนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเรามาเล่นทีหลังเขาเลยเหม็นเยี่ยวชิบหาย หยอกนะแม่หยอก หาว่าที่
ร้องร้องก่อนได้ไหม
ฮะ ให้ร้องก่อนด้วยเหรอ
ให้ร้องไปก่อน
โอ้โห
ขอบคุณขอบคุณรางวัล
คืนหน่อยๆเดี๋ยวลงเอง อ่านั่นกูลืมเลยชิบหายจะร้องอะไรเนี่ย เราไม่ได้นึกมาด้วย เอ้เฮโฮโฮ แม่คนดูมาหาการตั้งเยอะ ฉันก็กระชับ กระเฉง หากเล่นไม่ดีแกก็อย่ามาด่าเพราะว่าแกอยากมากันเอง
ขอบคุณเจ้าของทุกรางวัลด้วยนะ ชิดชัยคือนามของข้าพเจ้า บัดนี้ชิดชัยเป็นลูกของพิษณุราช แต่เสด็จพ่อเขาเกลียดฉันเขาหาว่าฉันนั้นเป็นลูกชู้
พระองค์อย่าไปคิดมากเลยพระเจ้าค่ะทุกวันนี้ทำใจให้สบายแล้วอยู่ของเรานี่ก็สบายอยู่แล้วพระเจ้าค่ะ
น้องเบญจวรรณหงเงินครับระหว่างเป็นพระหลวงสุนันทินี ซึ่งมีใจรักอยู่ กับพี่ชิดชัย
เชื่อไหมมาเล่นลิเกคืนนี้กูไหวได้แค่สองคน
ทำไม
ไหวได้แค่นพรัตน์กับวิชาญนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
กูนึกว่าเพื่อนพ่อแก่แล้วนั่งคู่กันเลย
ก็ อย่างน้อยนพรัตน์เขาอย่างอายุน้อยกว่าฉัน
อ่าก็น่ารักถึงถึงเขาจะอายุมากแต่เขาก็น่ารัก
น่ารักใช่ไหม
น่ารักน่ารัก
รักไปไหน
รักเอาไว้กับแม่แม่พี่ๆทั้งหลายนี่แหละข้างหน้าเนี่ย
ขอบคุณนะครับมีรางวัลน้ำใจให้กับลูกสาวผม
บอกเขาด้วยนะกูก็ใช้ตังค์เป็นนะให้กูได้นะ
ขอบคุณมากครับ
พี่ชิดชัย พี่ชิดชัยจ๋า สุนันทินีมาจ้ะพี่
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรับแม่ยก อี คิว ซี่ก่อน อันนี้เมียเก่ากูเองไม่ต้องตกใจ
ไอ้นี่นี่
เคยได้กันอยู่
นี่มึงเล่นยิ่งเลยเนี่ย
อีก
นี่ลองไปดูซิป๊อกเด้ง
อีก ให้กระหม่อมไปดูเลยพระเจ้าค่ะ
เอเลี่ยนน่ะ
ร้อนอ่ะ
ได้พระเจ้าค่ะ
อุ้ยตายแล้วขี้เกียจรอแล้ว พี่ชิดชัยจ๋า
อ้าว ดูอีเหี้ยนะดิ
อุ้ย
อะไรเนี่ย
เฮีย ทำไมแกล้งฉันอย่างนี้เนี่ยเอาอะไรมาตีหน้าฉันเนี่ย
ฉันแกล้งอะไรเธอ
ดีนะจมูกไม่เบี้ยว
นี่ใครเนี่ยนอกเรื่องเป็นใครนะลูกเหรอ
เออทำไม
ลูกสาว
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 โอ้ถ้าลูกกูโตขนาดนี้กูนั่งจุดธูปแล้วนะ
มึงนี่ปากไม่ดี นี่เป็นหนูไม่เอามาแล้วนะเนี่ยไอเนรคุณ
เฮ้ยมึงให้เกียรติกูด้วยที่เขาหากูมานะพวกเขาหาใครไม่ได้แล้วนะ
ไม่ใช่หาไม่ได้ กูคิดว่าในสุพรรณมีเรือมึงคนเดียวแล้ว
ที่พายเร็วๆกูต้องไปขึ้นเวทีหมอลำต่อ
มึงยังจะไปอีกเหรอเขาเอามึงเหรอ พ่อจ๋าเอ้ยไม่ใช่เพลิน
พี่พี่พี่
ไม่เล่น
พี่ชิดชัยจ้ะ
กูไม่เล่นแล้ว
พ่อเนาะเอ้ยขี้งอนซะเลยพ่อคุณเอ้ย
จะ
ตายตายยกปูนนี้จะมาขี้งอนอีก
จะได้มีแม่ยกกับเขาบ้างมาเรียกพ่อ้
โอ ยเลิกคิดเถอะจ้าลูกเป็นขโยงขนาดนี้แล้วพวกคุณลดละซะบ้าง
ได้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 โอเคมีธุระอะไร
รับรางวัลด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้กับหัวหน้าผู้นำ
นี่เขาไม่เห็นกูหรือไงวะเนี่ย กูก็ออกตั้งแต่ฉากแรกแล้วเนี่ย
พี่ชิดชัย
จ๋า
คือว่าที่ฉันมาหาพี่นะฉันมีธุระนะจ๊ะพี่แต่ฉันไม่อยากพูดอ้อมพูดค้อมแล้วเพราะว่ามันจะเสียเวลาเวลานะจ๊ะพี่ฉันขอพูดเลยก็แล้วกันนะจ๊ะฉันน่ะอยากได้พี่ชิดชัยมาเป็นผัวฉันจ้ะ
อะไร
ทำไมล่ะจ๊ะพี่
อับอายใครมั้งหรือเปล่าเนี่ยพูดแบบนี้ถ้าหากคนอื่นเขาได้ยินพี่อายุขนาดนี้แล้วยังมาบอกรักพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฉันน่ะต้องอายฉันจะไม่อายเลย
ไม่เอาผีที่เขาเหรอ ทำไม
นี่ฉันแบกหน้ามาบอกรักพี่ฉันต้องอายฉันไม่อายเลยจ้ะฉันชอบรุ่นพ่อขนาดนี้เนี่ย
เหตุผลคืออะไร
อย่ามาปฏิเสธฉันอีก
จะพูดคำว่ารุ่นพ่อนะรุ่นพ่อนั่งอยู่ข้างหน้าข้างๆก็มีชอบแบบไหนบอกมา
เอาแค่นี้พอ
เอาแค่นี้นะเพราะฉะนั้นแล้วพี่รักเจ้าไม่ได้
แค่นี้พอ
เสร็จธุระแล้วออกไปซะเดี๋ยวนี้
ลอลอ มาดแมนแบบนี้
ลิ้นดี ผัวไม่น่าทิ้งเลยมึงนะ
ปากเสีย
จะหายลูกมีผัวที่ไหนล่ะเดี๋ยวกูถีบเลย
อ๋อไม่มีไม่มีมันได้แต่ผัวทอมมันไม่เคยได้ผัวผู้ชาย
ไอ้นี่นี่
มึงรู้ได้ไงกูได้หมดละ
ลูกก็ก็บอกมัน
ไอ้ก๊อฟได้ยินแล้วนะก๊อฟ
พ่อเราอย่าไปยอมเราต้องโหวตไปเลยว่าเราได้หมดเราไม่สนใจใครทั้งนั้นถ้าใครเข้ามาหนูพร้อมต่อคิวให้เลย
กูเอากูฝากไว้คนได้ไหม
เอาเอาร้องเถอะ
ใคร
ฝากฝากไว้คนได้ไหมล่ะ
ใคร
ร้องเลยลูกร้องเลยร้องเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวไปใหญ่
ใหญ่ เอาเลยเอาเอา
หล่อหล่อมาดแมนแบบนี้เขาบอกอย่างแน่พี่ ตั้งแต่เธอก็พอเจ็บแต่ละแต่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 ละแต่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 ขอเบอร์โทรแน่พอได้นัดอายมาแวะแต่ละแต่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 ละแต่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 แค่อยากมีคนดูแลพอได้มา
ไม่เอา
take care แต่แต่ละแต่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  แต่แต่แต่ถ้าอ นั้นมีใจที่เลี้ยวมาแนมแต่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 มาอาย
พี่บอกไม่ทันไม่เอา พี่บอกไม่เอาไงเอ้า
ที่สาวแต่อายด้วย
แต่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 เอาไปไหนล่ะ เอาไปไหนไอ้เบน ลงไปทำไมเล่า
มึงนี่
เอาไอ้เบน
ใช่เวลาไหมเนี่ย ไปไหนมาทำไมไม่รับ
ก็คุยคุยเรื่องไก่คิวอยู่
โอ้โหมันใช่เวลาไหมเนี่ยพี่แต่ฉันถลอกไปหมดเลย
ถลอกหมดเลย
เออเพลงฉันน่ะไปหมดแล้วเนี่ย
ไปหมดแล้ว
เนื้อเนื้อไม่เหลือแล้ว
วิชาญเขาไม่ชอบเพลงนี้
เขาชอบไหม
เขาชอบอะอะไรนะเสียงตะโพนปะอีเทงขึ้นไป หายกูเห็นลงรูปร้องแม่งกับเพลงเนี่ย
ไม่ได้พี่ ฉันไม่ถนัดเพลงนั้นหรอกอันนั้นต้องรุ่นพ่อเท่านั้นล่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้ยเฮียไม่ไหวแล้ว
ไอ้ไอ้เบน ไอ้ทะลึ่งทำอะไรอ่ะ
เป็นอะไร
ขันขา
เฮ้ยดูน้องกูหน่อยดิ
เจ็บเจ็บ
อ๋อเจ็บเหรอ
เออ
ร้องต้องมีอารมณ์เลย
เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อาช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่นี้อยากให้อาช่วยเป็นคนแก่ของออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อาช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บที่นี้อยากให้อาช่วยเป็นคนแก่ของออกมา
บอกให้หยุด หยุดไม่เอา บอกให้หยุด บอกให้หยุด
โอ้โห
ลงไหนลงนั้น นางโกแพะ
เออเฮ้ยเอาหัวมงเอาหัวมง
กูง งแม่งเลยงงให้หมดแรง
ระวังหัวชนหัวนะเฮ้ย
เออกูก็อยากชนนะกูอยากรู้ว่ามีหรือเปล่า
เฮ้ยเป็นมึงจะเป็นหมานะนี่นอกเรื่องพ่อมึงนะ
ก็ในเรื่องไม่ใช่ไง เอาไปก่อนตอนนี้ขัดสน
ของขาด
เออ
อ่า
พี่จ๋า จริงๆแล้วฉันไม่ได้ขออะไรมากเลยอะวันนี้มันเป็นวันเกิดของฉันฉันก็แค่อยากจะให้พี่เนี่ยช่วยมา happy birthday ฉันก็แค่นั้นเอง
เฮ้ย
Happy birthday ยังไง
เบนวันเกิดเหรอ
ใช่
แล้วมีตรงมีเทียนป่ะ
โอ้ยพี่ฉันน่ะเตรียมเค้กมาแต่ซื้อเทียนไม่ทัน
นะ อ่า ซื้อเทียนไม่ทัน
โอ้
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเขาอ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าวจะให้พี่ก๊อฟหาเทียนให้
ไม่ต้องหาที่ไหนแล้วเดี๋ยวเขาเอาของเขามาแล้วเดี๋ยวจะยุ่ง ฉัน
ก่อนก่อนเป่าเค้กอะไรมึงไปรับตังค์ก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
รับรางวัลก่อน
ขอบคุณค่ารางวัลความตอแหลของน้องเบนนะจ๊ะ
พี่สาวด้วยนะคะ พูดจาแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยชอบดี
เขาอ้าวชิบหายนึกว่าด่ากูอีก ไม่เอาเทียน
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาเอาของเขามาแล้วตกใจ
เฮ้ยมีเทียนใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่ต้องไม่ต้องน่ากลัวเทียนอันนี้น่ากลัวเดี๋ยวมันจะเยอะตั้งแต่ยังไม่ปัก
เอออ่ะแล้วใช้เทียนอะไรไม่เอาเทียนนะ
นี่ไง นี่ไง
เทียนอะไรอ่ะ
เทียนพรรษา ถ้าเทียนวันเกิดนะไม่มีลูกเป็นของขนาดนี้
ขอบใจนะลูก
โอ้กูรู้กูเมื่อกี้ไปเยี่ยวข้างกันแล้วไม่ใช่เทียนพรรษา
แล้วเป็นไง
เทียนไขเล็กๆเนี่ยนะกูจะ
วะ มึงก็ว่าพ่อกูอวยพ่อกู
กูเห็นอยู่ เอางี้วันเกิดเดี๋ยวพี่ร้อง
จ้า
Happy Birthday ให้
เออช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วจะ
และหนูหนูเตรียมเป่าเลย
แน่นะ
เออ
ให้หนูเตรียมแล้วนะ
พร้อมนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
หอยไอ้เบน
อะไรล่ะ
มึงแฮกอยู่นั่นมึงไม่เป้สักที
เอาไปรู้อ่ะมึงจะเป่าตอนไหนแล้ว
ตาเทียนไหลเยิ้มไปหมดแล้ว
วิชาชอบจิ้งจกตกคือ
คือ
มึงมึงไปปีนนู่นเลยตั้งแต่เสาไฟเลยลงมาเลย
อุ้ยรุ่นนี้แค่แบกก็โอดโอยแล้วมึงจะให้ปีนอะไร
มึงขึ้นบนเสาเลยแล้วก็โดดลงมาทีเดียววิชาญชอบ
มึงไม่ต้องรีบเพราะเดี๋ยวเล่นเสร็จกูต้องไปโรงพยาบาลต่อ
ไปทำอะไร
พ่อเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล
ไอ้ลิเกฟังไว้นะ
เอาเหรอเป็นลูกแท้ๆกูยังไม่รู้เรื่องเลย
ลิเกฟังไว้นะใกล้จะมีงานช่วยแล้ววิชาญเริ่มไม่ไหวแล้วชิบหาย
ยังแช่งให้พ่อกูตายตั้งแต่ยังออกแอกอยู่เลย
อ่ะพร้อมยังเออ
เอาแล้วนะ นับเลยนะ
นับหนึ่งสองสามเอาเลย
ไม่ต้องอะไรมากมายแล้วนับเลยหนึ่ง
ไม่ต้องเอาเลย
สอง สาม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว